สวัสดีครับพบผมในรายการ มด X ทอย ที วี นะครับ เป็นรายการที่จะนำการเอาของเล่นรีมารีวิวนะครับ ในซีรีส์ต่างๆนะครับ อย่างที่ผมมารีวิวในวันนี้ นี่ก็คือ ของเล่นในซีรีส์ Mask Rider OOO นั่นเองครับ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นนะครับว่านี่คือมอเตอร์ไซค์ Mask Rider OOO นะครับ แต่นี่เป็นรุ่นธรรมดานะครับ ไม่ใช่รุ่นพิเศษ นี่กระป๋อง โทราแคนรอยนะครับ เป็นกระป๋องเสือใน Mask Rider OOO นะครับ และนี่ครับตรงนี้จะมีความพิเศษนะครับ เยอะกว่าตัวอื่น เช่น นี่นะครับ อย่างปกติตัวอื่นรูปของเขานะครับ จะเป็นจาก เห็นไหมครับ ตัวนี้ ตัวตัวที่เปิดตัวที่ที่เปิดเหมือนกับฝากระป๋องน้ำอัดลมครับ จะอยู่ข้างหลัง แต่ตัวนี้จะอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีลายเพิ่มขึ้นมาเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ลายเพิ่มขึ้นมาเป็นลายเป็นแบบที่ใหม่จริงๆนะครับ นี่ครับข้างล่างก็จะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ และส่วนสำคัญที่สุดคือข้างหลังนี่เองครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นแบบลายเรียบๆไป แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ อ่า นี่ให้ดูความสวยงามครับ ตัวนี้ใช้สีสีสวยมากครับ เป็นสีทอง พี่จริงตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ อ่า เราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราต้องเปิดกระป๋องเนี่ยนะครับ ไปทางด้านซ้ายมือนะครับ เอ้ย ขวามือนะครับ ขออภัยครับ เปิดดันไว้เปาะ อ่านครับ จริงๆเราเปิดไม่เปิดข้ามก็เท่ากันแหละครับ มันไม่ เนี่ย เปิดไม่เปิดข้ามก็เท่ากันแล้วครับ อ่ะสมมติเนี่ยเรากดปิดไว้ฝั่งเนี้ยครับ อ่าเนี่ย คือยังไงเราก็เล่นได้อยู่ดีครับ เปิดไม่เปิดค่าก็เท่ากันแล้วครับ แต่ว่ามันจะได้อรรถรสเยอะกว่าครับ ก็เพื่ออรรถรสที่ดีครับ เปิดครับ อ่าโอเคครับ เราเปิดนะครับ เพื่ออรรถรสที่ดีเนี่ยยิ่งขึ้นนะครับ ในการในการรีวิวนะครับ อ่ะ จะมีอยู่สองโหมดนะครับ เป็นโหมดแบบติดกับมอเตอร์ไซค์ แล้วก็โหมดแบบเป็น เป็นเหมือนสัตว์ เป็นเหมือนสัตว์ผู้ช่วยครับ ตัวนี้จะ ตัวนี้ต้อง ตัวนี้ข้อพิเศษของเขานะครับ คือจะต้องใช้กับเหรียญคอมโบ เหรียญคอมโบทักกะ เหรียญคอมโบเสือครับ ทักกะ โทล่าชีต้าครับ ต้องใช้กับตัวนั้นครับ เพราะจะดูดซับพลังของเขาเข้าไปแล้วก็นำไปใช้ได้ดีที่สุดนะครับ ใช้ร่างอื่นรู้สึกถ้าติดกับตัวเสือนี่จะพยศนะครับ อ่า นี่ครับ จะเป็นเสือมาอย่างเงี้ยครับ มาเนี่ยครับ รายละเอียดตรงส่วนหัวนี่จะเห็นได้ว่าสมจริงมากครับเนี่ย ตรงเนี้ยครับ ลายเสือจากที่ดูนี่ได้มาจากเว็บทอยตูนช็อปนะครับ ราคาก็ไปดูกันเอาเองนะครับ เข้าไปที่เว็บทอยตูนช็อปเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ ภาษาไทยทอยตูนช็อปนะครับ ตอนนี้เขาย้ายเว็บใหม่แล้วนะครับ เขาอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ส่งของให้จริงแน่นอนครับ รับประกัน เนี่ยครับ เนี่ยครับอ่ะต่อไปมา เราเอาเจ้าตัวนี้หลบกันไปก่อนนะครับ หลบไปเลยนะครับเพื่อเป็นการมาให้กับเจ้าพระเอกตัวนี้นะครับ จริงกล้องผมมันเล็กมันเลยมองมันเลยมองเห็นแค่ส่วนหัวครับจริงๆมัน มันยาวก็ประมาณ ประมาณคืบหนึ่งประมาณคืบหนึ่งพอดีครับสูงสูงสวยครับ อ่าตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันแบบขอเนาะขออนุญาตแบบใช้แบบนอนนะครับจะได้เห็นทั่ว ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันแบบตู้กดน้ำนะครับ ตู้กดน้ำตัวนี้จะต่างรุ่นธรรมดากับรุ่นพิเศษคือที่ผมเห็นในรุ่นพิเศษครับตัวเนี้ย ถ้ากดแล้วจะมีเสียงออกใช่ไหมแต่แต่ตัวเนี้ยไม่มีนะครับต้น เนี่ยครับรุ่นพิเศษจะกดได้ตรงนี้กับ ตรง ตรงนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้กดไม่ได้เพราะมันเป็นรุ่นธรรมดานะครับ หมดตู้น้ำไม่มีอะไรมากครับเป็นตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อกระป๋องนะครับตะกะโทล่า แล้วก็กระป๋องสีเขียวแล้วก็ทาโกะครับข้างล่างก็เหมือนกันครับ เออบัตบัตตะครับมันก็สีเขียวนี่คือบัตตะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นสติกเกอร์แปะนะครับตัวนี้ก็พ่นสีเงินใช้ความละเอียดนะครับ ตรงนี้ ล้อเขาก็หมุนได้ครับเป็น หลักการดีไซน์ของเล่นบันไดทั่วไปครับล้อก็หมุนครับ ตัวนี้นี่หลายคนสงสัยว่าเออเอามาทำไมเอามาทำไมนี่ครับมันเป็นขาตั้งค้ำจุนอารยธรรมค้ำจุนโลกนะครับ ขาตั้งขาตั้ง อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองมาเปลี่ยนจากโหมดนี่เป็นโหมดมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ยากครับก็ใช้ แค่ เราประกบไว้ไหมครับเดี๋ยวคู่มือในคู่มือจริงก็จะมีบอกครับเนี่ยครับเราดึงเราดันตัวนี้ลงใช่ไหมครับเนี่ยสองข้างนะครับดันลงสองข้าง ดันตัวนี้ลงแล้วก็อ่าอีกฝั่งครับขออนุญาตนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ดันลงมาครับแล้วก็ ดันขึ้นแล้วก็ประกบ ตรงตรงท้องนะครับจะบีบใช้บีบเลยครับ เก็บนิดนึงครับแล้วซึ่งมันจะไม่เหมือนกันในหนังครับในหนังมันจะไอ้นี้ยากกว่าไอ้นี้มันก็นะครับ ตามหลักบันไดเอาง่ายๆผสมจริงครับนะครับให้เอาเนี่ย เปาะลงไปเขาจะกลายเป็นเบาะมอเตอร์ไซค์ครับ ตัวนี้ก็เป็น ของเล่นที่โอเคมากเลยครับแล้วก็ตัวนี้นี่คือแฮนด์นี่จะเห็นไหมครับของแฮนด์มอเตอร์ไซค์นี่คือแฮนด์นี่จะแยกมาได้ครับ กระจกนี่ก็ปรับขึ้นลงได้ครับ อ่ะเนี่ยครับเป็นโหมดมอเตอร์ไซค์นะครับ โหมดมอเตอร์ไซค์นี่สามารถตั้งอ้าวล้มทั้งนั้น เนี่ยครับโหมดมอเตอร์ไซค์นี่เป็นแบบสามารถแบบตั้งได้ครับนะครับตั้งตั้งได้พอดีเลยครับ นะตั้งได้ครับเนี่ย ล้อหน้าล้อหลังหมุนได้เหมือนกันครับ หมุนได้ล้อหน้าก็หมุนได้นะครับครับ ทีนี้ก็เป็นโหมดที่ว่าต้องใช้ร่างต้องใช้ร่างสีเหลืองครับ ร่างของเอ่อที่ต้องเอากระป๋อง โทล่ามาติดนะครับ แต่นะครับกระป๋องโทล่าเนี่ยคือต้องใช้แบบกระป๋องโทล่ามาติดแต่ของผมมัน นะ อุปกรณ์ไม่พร้อมเท่าไหร่ ก็อ่าครับใช้กระป๋องโทล่าติดนะครับขั้นแรกก็ ใช้ในตรงนี้ครับ นะครับ ดึงเจ้าตรงตรงนี้ออกครับ ดึงออกเปาะเปาะอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปประกบกับข้างหลังครับนะครับ เอามันมาประกบแบบนี้ครับ มันจะได้เป็นอย่างเงี้ย นะครับ ดึงออกมาครับ เปาะ เปาะเนี่ยครับ เห็นไหมครับจำโอเคครับ มันก็จะอยู่ในรูปร่างอย่างเงี้ยครับ แล้วตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ให้ดึงแยกมันออกมาครับ แล้วตัวนี้นะครับอ่ะจากเมื่อกี้นี้ที่เราเล่นมันเป็นเวอร์ชันนี้กันอยู่นะครับอ่ะ เนี่ยเวอร์ชันเป็นตัวเสือนะครับ ให้เราหุบหัวมันลงไป นะครับ ตัวนี้ ให้เราหุบหัว แล้วโอเคครับ ให้เราตั้งกระป๋องขึ้น หุบขาเข้านะครับ แล้วเราก็ดันขาลงมา ดันดันหัวมาระดับที่มันพอเหมาะครับ นะครับ จะได้หัว มานะครับ แล้วเราก็ นำรถเนี่ยนะครับ มาติดมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาติดได้เลยครับ เนี่ยครับ ต้องใช้เข้าช่วงนี้กับช่วงนี้เข้าเข้ากันมาดีครับนะครับ อย่างเงี้ย หลายบางคนอาจจะมีปัญหาที่แรกผมก็มีปัญหาครับว่าเออทำไมมันดันไม่เข้าวางอะไรพวกเนี้ย แต่หลังๆก็มาหลังๆก็ไปดูคลิปมาแล้วก็โอเคครับ ได้มาจากกู ยูทูบนี่แหละครับ แล้วก็มารู้ วิธีการเล่นนะครับ ก็เลย ประมาณนี้ครับเนี่ยแป๊บนึงครับขออนุญาต เอาละครับเนี่ยเข้าแล้วครับเนี่ยตรงจริงเราต้องเอาตัวนี้ข้างล่างล็อกไว้นะครับ อย่างเมื่อกี้นี้ผมว่าทำผิดถึงดันได้เข้าช้าหน่อยครับ อ่ะครับ เสร็จแล้วครับ รถ มอเตอร์ไซค์มาสไรเดอร์โอสนะครับร่างเสือ ดูจากตรงนี้นะครับเขาอาจจะใช้จินตนาการเล็กน้อยนะครับว่าดูยังไงถึงเป็นเสือวะดูไงเป็นเสือวะ นี่ครับสองตรงสองจุดนี้นะครับ เป็นตาเสือนะครับเห็นไหมครับตา ตัวนี้ก็จะเป็นปากเนี่ยครับตัวเนี้ยเป็นปากเสือมีเขี้ยวมาด้วย เห็นไหมครับ อ่า อ่าแล้วครับ แล้วสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวของเล่นชิ้นนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ และครั้งหน้าผมจะนำ ดี เอ็กซ์ คิบะไดเวอร์มารีวิวนะครับเขาเรียกคิบะไดเวอร์หรือคิบะเบลก็ไม่รู้ครับ ผมจะ นำมารีวิวนะครับ ครับ ขอบคุณครับ